สวัสดีครับ ผมเจมส์ลาลีก้านะครับ วันนี้เรามาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีก้าอัปเดตนะครับ มีประเด็นข่าวหนึ่งครับที่เห็นแล้วก็อยากชวนคุณผู้ชมคุยนะครับ จากการ ให้สัมภาษณ์ของแกเรตเบลนะครับ ว่า มีคำแนะนำอะไรให้กับจู๊ดเบลลิงแฮมบ้างนะครับ กับการมาเล่นที่เรอัลมาดริด ค้าแข้งในลาลีกาสเปนในฐานะที่เจ้าตัวนั้นก็เป็นคนในเกาะอังกฤษ นะครับในสหรัฐอาณาจักรแล้วก็มาเล่นที่สเปนเหมือนกัน แล้วก็ใช้ชีวิต เล่นฟุตบอลอยู่ที่นั่น 9 ปีเต็มนะครับ เบลบอกว่า คำแนะนำที่สำคัญที่สุดก็คือจงเล่นเกมของมาดริดซะนะครับ เกมของมาดริดในความหมายของเบลก็คือ จงทำในสิ่งที่สื่อต้องการนะครับพูดคุยกับพวกเขานะครับ service พวกเขา ซึ่ง ถ้าไม่ทำแบบนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นหุ่นกระบอก ที่ ถูกพวกเขา ถล่มใส่นะครับวิพากษ์วิจารณ์นะครับหนักกว่าที่ควรจะเป็นเวลาคุณทำผิดพลาดอะไรนะครับซึ่ง เกเรตเบลบอกว่าเขาก็เห็นพวกกาแล็กติกอสเนี่ยนะครับ หลายต่อหลายคน ก็วางตัวแบบกาแล็กติกอสนะครับเล่นเกมในการเป็นมาดริดอย่างเต็มที่พวกเขาพูดทำในสิ่งที่สื่อต้องการ คือผูกมิตรกับสื่อว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งแกเรตเบลบอกว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเดียวของผมก็ได้ที่ ไม่ยอมทำแบบนั้นก็เลยทำให้ถูกจัดหนักถูกวิจารณ์ถูกถล่มจากสื่อ อยู่เป็นระยะระยะเรื่องราวระหว่างเบลกับสื่อสเปนนี้ต้องบอกว่ามันเป็น มหากาพย์นะครับมีหลากหลายประเด็นทั้งร้อนแรงทั้งหยุมหยิมนะครับแต่มันก็ พิสูจน์ได้ว่า เบลเองนะครับ ก็ไม่ได้ทำตัวน่ารัก 100% เพียงแต่สื่อก็ร้ายกาจใช่ย่อยต้องบอกครับว่าสื่อสเปนเนี่ยอาจจะมีความร้ายกาจ ที่สุดสื่อหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้พวกเขาโมโหร้ายนะครับแล้วก็อารมณ์นี่สวิงมากครับสามารถที่จะชู คุณขึ้นเป็น พระเจ้าในคืนวันเสาร์แล้วก็เหยียบจมลงดิน หลังจากทำผิดพลาดในคืนวันอังคาร คือสื่อไม่มีตรงกลางครับสื่อสเปนไม่มีตรงกลางจะแสดงออกชัดเจนว่า ฝักใฝ่ทีมไหนเชียร์ทีมไหนซึ่งมันจะสะท้อนออกมาจากการพาดหัวข่าวบทสัมภาษณ์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอลัมน์ที่เป็น ใน section ที่นักข่าวจะสามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองเขียนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องต่างๆได้นะครับซึ่งสื่อสเปนเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่มีใครมองว่ามันเป็นเรื่องผิดบาปแต่อย่างใดนะครับ ซึ่ง คำแนะนำนี้เนี่ยเบลบอกว่านอกจากพูดคุยกับพวกเขาแล้ว service พวกเขาแล้วคุณต้องแน่ใจด้วยนะว่าคุณพูดเป็นภาษาสเปนซึ่ง คนสเปนส่วนใหญ่จะไม่พูดภาษาอังกฤษสื่อโดยมากก็จะไม่พูดภาษาอังกฤษดังนั้นแล้วถ้าอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะครับให้ service สื่อด้วยความเต็มใจแล้วก็พูดภาษาของเขาซะแล้วชีวิตของ จูดเบลลิงแฮมหรือของนักเตะที่มาดริดนั้นจะ happy ending ครับ